ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงชาวราศีกรกฎกันบ้าง ว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้ ท่านที่อยู่ในราศีกรกฎทุกท่าน ผู้ใดที่กำลังมีปัญหาอยู่ในช่วงนี้ ก็อย่าเพิ่งท้อถอยหรือว่าอย่าเพิ่งเหนื่อยหน่ายต่อชีวิต ต่อจากนี้ไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปถึงเดือนธันวาคมนี้ ดวงของท่านก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ดวงที่ดีนั้นก็หมายถึงการครอบคลุมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในด้านการเงินการงาน เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ สิ่งที่กล่าวมานี้ทั้งหมด เราเคยทำอย่างไรก็ไม่เคยสำเร็จเมื่อครั้งก่อนนั้น แต่จากนี้ไปก็จะมีความสำเร็จดังใจปรารถนา แต่สิ่งที่ตรงกันข้ามที่มีปัญหา สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเบาบางลงไปบ้าง แต่ภายในช่วง2 เดือนนี้นั้น เราชาวราศีกรกฎก็ต้องคอยระมัดระวัง แต่ก็ไม่ต้องถึงกหวาดกลัวอะไร เรามีคำตอบให้ท่าน ท่านที่อยู่ในราศีกรกฎภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ไปถึงเดือนธันวาคม ช่วง2 เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญ หรือเรียกว่าเป็นช่วงที่เราจะมีความสำเร็จ จะมีการเปลี่ยนแปลงจากหนักให้มาเป็นเบา สิ่งไหนที่เราเคยทำก็ไม่มีความสำเร็จ แต่มาถึงในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จโดยเร็ว ในด้านความรักก็เช่นเดียวกัน หรือในเรื่องโชคลาภก็เหมือนกัน จะมีโชคลาภอันยิ่งใหญ่เข้ามาหาถ้าท่านมีหนี้หรือว่ามีหนี้สินกับใคร ก็จะสามารถปลดหนี้ได้ในช่วงนี้ หรืออาจจะได้มีโอกาสได้เปิดกิจการใหม่ๆ หรือว่าเป็นกิจการใหญ่ ตั้งแต่ต่อจากนี้ไปจะมีความสำเร็จดังใจที่เราหวังไว้ รวมถึงในด้านการงานการเงิน เรามาดูในด้านการงานและการเงินสองอย่างนี้ ถ้าหากว่าราศีใดมีดวงชะตาที่ดีขึ้นพร้อมกัน ก็ถือว่าเป็น ดวงที่โดดเด่นมาก ซึ่งปีนี้จะมีอยู่สองช่วง คือช่วงของเดือนพฤศจิกาไปหาเดือนธันวาคม จะมี ช่วงที่โดดเด่นอยู่มาก ชาวราศีกรกฎนั้น ให้ดูว่าบางท่าน มีเงินมีทองมากมายแต่ก็ต้องทุกข์ทนลำบากอยู่มีความเครียดมีโรคมีภัยมีไข้เจ็บอยู่ บางคนก็เหนื่อยมากกว่าจะได้เงินมาแต่บางท่าน ทำงานสบายสบาย แต่เรื่องเงินนั้นแทบจะไม่มีหรือ มีบ้างก็น้อยมาก บางท่านมีหนี้มีสิน แสดงว่าดวงชะตาของ แต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน บางท่านก็มีมั่งบางท่านก็ มีขาดขาดเกินเกิน ชาวราศีกรกฎภายในช่วงนี้ถ้าท่านทำการค้าขาย ก็จะมีกำไรมากมาย ถ้าท่านทำเกษตรกร ก็จะมีผลผลิตมากมายเช่นเดียวกัน บางท่านทำงานรับราชการหรือทำงานเป็นพนักงานบริษัท ก็จะมีการเคลื่อนตำแหน่ง จะมีโบนัสที่สูง บางท่านก็ยังอยู่ใน วัยเรียนก็มี ท่านที่ยังอยู่ในวัยเรียนก็จะได้ผลดีในการสอบ และจะได้เลือกวิชาที่เราชอบได้อีก ชาวราศีกรกฎนั้นบางท่านที่ยังไม่มีงานทำ ภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านจะมีงานทำก็จะมีความสำเร็จด้วยชาวราศีกรกฎนั้น จะมีวาจาที่ประกาศสิทธิ์ ถ้าหากว่าท่านได้ทำงานเกี่ยวกับคำพูด ไม่ว่าท่านจะเป็นโฆษกหรือว่า ในด้านประชาสัมพันธ์ หรือเป็นพ่อค้าแม่ขายจะมีลูกค้าเข้ามาหาคุณอย่างมากมาย จะเป็นความสำเร็จอย่างสูงถ้าท่าน ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับการพูดหรือเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ก็ขอให้ท่านพูดจาดีๆก็จะมี สิริมงคล หรือว่าเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ชาวราศีกรกฎนั้นในด้านโชคลาภ ช่วงนี้ จะมีราบเข้ามาหาท่าน ท่านจะมีโอกาส ได้เปลี่ยนจากชีวิตที่ไม่ดี ก็จะกลับมาดี บางท่านจะลองเสี่ยงโชคดูก็ได้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี พูดถึงอุปนิสัยใจคอของชาวราศีกรกฎนั้น ท่านก็เป็นคนใจดีพูดจา จริงใจ รักใครก็รักจริงซื่อสัตย์มั่นคง ต่อจากนี้ไปชาวราศีกรกฎนั้นนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ไปถึงเดือนธันวาคมนั้น หรือสิ้นปีนี้ จะมีความสำเร็จรวมถึงในด้านการงานการเงิน โชคลาภความรัก จะเป็นโอกาสทองของชาวราศีกรกฎ ช่วงนี้ถ้ามีเวลาก็ให้ ทำบุญกันบ้างจะได้เป็นการที่เรียกว่าเสริมดวง จะไปร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีหรือว่าไปทอดกฐินก็ได้ จะเป็นการ หรือว่าจะเป็นการถวายสังฆทานหรือซื้อหลอดไฟถวายวัด ก็จะเป็นสิริมงคล ชาวราศีกรกฎนั้น ให้มีความเข้มแข็งขึ้นมาอีกชาวราศีกรกฎนั้นสิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้ คือ อยู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกาไปถึงเดือนธันวาเหมือนกัน ภายใน2 เดือนนี้จะมีคนเข้ามาหาคุณมาก เราจะต้องระมัดระวังในเรื่อง การที่ เราจะเชื่อใจเขา เขาอาจจะมาชักชวนให้เราไปร่วมลงทุนกับเขาก็อาจจะเป็นไปได้ อะไรที่เขามาชวนหรือว่ามาขอหยิบขอยืมเงินเรานั้น และอีกอย่างหนึ่ง คือที่จะมาชวนให้เราไปค้ำประกันอะไรอันนี้ต้องระวังเป็นอย่างมาก บางท่านทำงานที่มีหุ้นส่วน ก็ขอให้คอยระมัดระวังด้วย สรุปโดยรวมของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ ภายใน2 เดือนคือเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวา รวมไปถึงสิ้นปีนี้ ความสำเร็จหรือว่าความ ดีก็จะมีอยู่ในด้านการงานการเงินโชคลาภความรักจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านฟังคลิปนี้กันแล้ว ก็ขอให้ท่านมีความสุขไม่เจ็บไม่จน มีคนรักใคร่มากมาย ฟังแล้วอย่าลืมกดติดตามเรามีคลิปใหม่ก็จะได้ มาเจอกันอีกครับ